เพื่อจะโทรไปบอก อีเนี่ย ที่ บุฟเฟ่ บุฟเฟ่อะไรนะ ลักกี้ อาหารมันกินแล้วเป็นพิษ สุกี้ลักกี้เบอร์โทร 099 357 8 4 ตัว
กี้ตุ๊กกี้สาขาประตูน้ำค่ะ
ฉันคือคุณลีน่าจังนะเมื่อวานไปกินสุกี้ แล้วก็มันมี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไก่อาหารที่ว่า กินเล่นน่ะมันจะมีไก่ทอดคาราโอเกะมันไม่สุกพอกินเข้าไปแล้วอาหารเป็นพิษแล้วอ้วกแตกเลย ตอนที่เดินลงมาคาราโอเกะไก่ทอดคาราโอเกะ
อ๋อ อันนี้ลูกค้าสะดวกส่งลูกค้าได้ไปหาหมอหรือยังคะ
อ๋อไม่ได้ไปหรอกอ้วกพุ่งตอนที่เดินลงมาจากข้างบนแล้วมาเดินมาที่ลานจอดรถอ่ะ เพราะว่ามันไก่มันไม่สุกไงแบบเราอ่ะไม่ได้ผ่าไก่เราแบบเอาทั้งชิ้นอ่ะจิ้มน้ำจิ้มแล้วเข้าปากทั้งชิ้นเลยอ่ะพอเคี้ยวแล้วมันแบบมันไม่สุกไงแต่ว่าเราก็ไม่กล้าคายทิ้งเพราะว่า มันน่าเกลียดเห็นคนกินแถวนั้นเยอะแยะ ข้างๆโต๊ะเนาะมันก็น่าเกลียดก็เลยแบบเกินลงไปเลยเกินลงไปแล้วก็กินน้ำตามแล้วก็แบบ มันพะเอิดพะอมคลื่นไส้จะอ้วกแล้วก็เลยรีบออกจากร้านมาอ้วกที่ข้างนอกตรงลานจอดรถอ่ะ แล้วลูกน้องฉันที่เป็นตากล้องอ่ะกินยังไม่ทันเสร็จก็ขี้ราดแล้ววิ่งออกไปขี้ เธอต้องให้ พนักงานที่ทอดไก่ต้องแบบทอดให้สุกถ้าไม่งั้นน่ะคนกินเข้าไปแล้วมันอันตรายอาหารมันเป็นพิษไง
ค่ะลูกค้าอันนี้ทางร้านต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ
คือต้องรายงานให้ผู้ใหญ่ทราบที่มีเบอร์ของเจ้าของร้านไหมขอเบอร์หน่อยฉันจะคุยกับเขา
อ่าหนูลูกค้าติดต่อไปที่เพจเลยนะคะเดี๋ยวหนูเอาเบอร์โทรให้เบอร์ของสำนักงานใหญ่
ได้ ได้เพราะว่าเขาจะได้ อบรมพนักงานที่ ฮัลโหล
ค่ะเดี๋ยวหนูกำลังเอาเบอร์โทรให้ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
อ่ะ จ้าจ้า
ตอนนี้ลูกค้าหายดีหรือยังคะ
ก็ พะอืดพะอมอยู่นะแต่ว่าก็ดีกว่าตอนเมื่อวานถ้าไม่ได้อ้วกออกมาก็คงตายเลยมันอ้วกออกมาหมดไงี
ด ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อืมเดี๋ยวต่อทางหน้าสาขาหนูต้องขอโทษลูกค้าและขออภัยลูกค้าเป็นอย่างสูงนะคะเดี๋ยวหนูจะไปอบรมกับพนักงานของหนูให้อีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวจะกำชับเรื่องการทอดอาหารแล้วก็ของพวกนี้ให้มันดีอะค่ะลูกค้า หนูต้องขอ
คาราโอเกะอย่างเดียวแต่ว่าอย่างอื่นน่ะ มันก็พอได้แต่ว่าไอ้ข้าวเกรียบปลาเหม็นมากฉันเคยไปกินแล้วไม่ใช่ว่าไม่เคยกินนะที่สาขาเนี้ยตอนที่เปิดใหม่ๆอ่ะมันอร่อยไงแต่คราวนี้ไปกินอ่ะปรากฏว่าข้าวเกรียบปลามันเหม็นเหม็นมากเลยเหม็นคาวมากแล้วก็คาราโอเกะไม่สุก
อืม อ๋อค่ะเข้าใจแล้วค่ะลูกค้า เดี๋ยวหนูรบกวนลูกค้าติดต่อที่เบอร์ของสำนักงานใหญ่ได้ไหมคะเดี๋ยวหนูแจ้งเบอร์โทรให้
จ้ะ
061ค่ะ
อ่า
715ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็8 4 ตัวค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะลูกค้าขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะ
ลัคกี้ซุกี้สาขารถสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันคือคุณลีน่าจังนะเมื่อวานนี้ได้ไปกิน สุกี้ที่ปตทที่ประตูน้ำอ่ะที่เปิดใหม่อ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าไก่คาราเกะอ่ะทอดไม่สุกอ่ะแล้วกินเข้าไปอ่ะอ้วกพุ่งเลยแล้วลูกน้องฉันน่ะก็
ค่ะ
เป็นผู้ชายเป็นตากล้องอ่ะเขาก็กินกินยังไม่ทันเสร็จขี้ราดเลยอ่ะ
อันนี้คุณลีน่าสักครู่นะคะ เดี๋ยวให้คุยกับ หัวหน้านะคะ
จ้าจ้า
ค่ะ หรือว่า จะติดต่อสำนักงานใหญ่ดีคะ
อ้าวก็เมื่อเขาบอกเบอร์เนี่ยเบอร์สำนักงานใหญ่
อันนี้เป็นเบอร์หน้าสาขาค่ะ อันนี้เป็นเบอร์หน้าสาขาอ่อนนุชค่ะ
อ่อนนุชอ้าวเอาเบอร์สำนักงานใหญ่มา
ได้ค่ะ เป็นเบอร์062ค่ะ
อ่า
641ค่ะ
ค่ะ
84ตัวนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
เขาให้ผิดมา พนักงานให้ผิดมา6418 4ตัว641เปิดสาขาเยอะไงแล้วก็ไม่มีปัญญาควบคุมพนักงาน แล้วทอดไก่ออกมาไม่สุกแดกลงไปตะกล้องขี้ราดเลยฉันอ้วกพุ่งเลย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ที่ไหนคะ
สวัสดีค่ะ
สำนักงานใหญ่ใช่ไหมลักกี้อ่ะ
ใช่ค่ะ
ฉันคือคุณลีน่าจังนะพอดีเมื่อวานนี้ฉันไปกินสุกี้ลักกี้ที่สาขาปตท.ประตูน้ำอ่ะ แล้วก็ปรากฏว่าคาราโอเกะไก่อ่ะทอดมาไม่สุกแล้วฉันกินเข้าไปแล้วอ้วกพุ่งเลยแล้วลูกน้องฉันน่ะเป็นผู้ชายอ่ะกินลงไปขี้ราดเลยยังกินยังไม่ทันเสร็จ
ที่สาขาประตูน้ำใช่ไหมคะ
ปตท.ที่มันอยู่ในปั๊มอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตถือสายรอสักครู่นะคะเดี๋ยวติดต่อกับพี่ที่ดูแลเรื่องนี้ให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือเขาขยายสาขาไงแต่เขาไม่มีปัญญาควบคุมพนักงาน คือทอดมาเนี่ยไก่ชิ้นขนาดเนี้ยแล้วข้างในไม่สุกไง เราก็แบบเราก็ไม่ได้ตัดนะเราก็จิ้มน้ำจิ้มแล้วเข้าปากทั้งชิ้นเนี่ยพอเคี้ยว แล้วก็ข้างร้านคนนั่งกินเต็มเลย ข้างๆโต๊ะอ่ะ ก็เกินลงไปพอเสร็จแล้วอ้วกพุ่ง กินสุกี้ลักกี้ไงแถวบ้านฉันเนี่ย เขาเปิดปั๊มปตท.แล้วเขาขายอยู่ในปั๊มอ่ะ เมื่อก่อนตรงนั้นเป็นตลาดนีออน แล้วเขาก็กั้นส่วนหนึ่งไปทำเป็นปั๊มปตท.แล้วก็สร้างร้านอาหารขึ้นมา มีหลายร้านอยู่ตรงนั้นน่ะอันนี้ไปกินรอบที่สองแล้ว แต่ว่าพอกินโอ้โห ตอนแรกตากล้องกินยังไม่ทันเสร็จแล้วขี้ราดขอไปขี้ พอฉันก็แบบ กินอ่ะกินเสร็จอ้วกพุ่งไม่กล้าอ้วกในร้านเขาเนอะน่าเกลียดก็เลยแบบ พยุงร่างกายแบบ เดินมาที่ลานจอดรถมาอ้วกตรงลานจอดรถ